ไม่ใช่คนโง่ ไม่ใช่คนไร้สติปัญญา ไม่ใช่คนที่ มีความปรารถนาลามก หมายความว่า หลอกลวงก็หากิน ธรรมกายเป็นของแท้เพราะว่านั้น ธรรมกายเป็นของแท้ เมื่อเป็นของแท้ก็ถือเป็นสัจธรรม ไม่มีอะไรจะมาลบล้างสัจธรรมได้ คนที่เขาไม่รู้ เขาก็ติเตียน ก็ปล่อยเขาไป เพราะเขาไม่รู้ เราพูดเนี่ย ไม่ใช่เราพูดเอง พระพุทธเจ้า ตรัสไว้แล้ว เรายืนยัน ตามพระพุทธวจนะ ใน เรื่องของพระวักกะลิ ก็มีกล่าวไว้ว่า โยโขวักกะลิดูก่อนพระวักกะลิผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ในอัคคัมยสูตร ทีฆนิกาย ในพระไตรปิฎก ก็มีกล่าวถึงคำว่าธรรมกายไว้ว่า วาเสฏฐะอธิวจนัง ธรรมกายโย อิติปิ ดูก่อนวาเสฏฐะ คำว่าธรรมกายนี้ เป็นชื่อของพระตถาคต
เกียรติคุณที่พระสมุสด ได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่พระพุทธศาสนาและวัดปากน้ำ ทำให้ท่านได้รับสมณศักดิ์สูงขึ้นเป็นลำดับ จากพระสมุสดจันทสโร มาเป็นพระครูสมุ เลื่อนเป็นพระครูสัญญบัตรในราชทินานามว่า พระครูสมณธรรมสมาทาน เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระภาวนาโกศลเถระ เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระมงคลราชมุนี และสุดท้ายได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระมงคลมุนี ไม่ว่าท่านจะมีสมณศักดิ์อยู่ในชั้นใด ใครๆก็ยังคงนิยมเรียกท่านกันยังติดปากว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำ
หลังจาก หลวงพ่อ ได้ย้ายจากวัดพระเชตุพน มาเป็นเจ้าวาดวัดปากน้ำนี้แล้ว หลวงพ่อก็ได้ ส่งเสริม สนับสนุน ทั้งการศึกษาในฝ่ายปริยัติธรรม ทั้งในฝ่ายปฏิบัติ หลวงพ่อ อยู่วัดปากน้ำนี้ ประมาณ 45 ปี หลวงพ่อย้ายมาอยู่วัดปากน้ำเมื่อประมาณอายุ 30 และหลวงพ่อได้มาถึงมรณภาพเมื่ออายุ 75 ก็เรียกว่าประมาณ 45 ปี ในช่วงที่หลวงพ่อ มาอยู่วัดปากน้ำนั้น หลวงพ่อ ก็ได้ ตั้งโรงครัว เพื่อจะอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในวัด ไม่ให้ ต้องลำบากด้วยอาหารการขบฉันนั้นส่วนหนึ่ง และเพื่อจะอนุเคราะห์ ภิกษุสามเณรวัดใกล้เคียง ไม่ต้อง ลำบากด้วยการที่จะมีพระออกรับบิณฑบาตมากๆนั้นอีกส่วนหนึ่ง คือวัดปากน้ำนั้น มีพระสงฆ์สามเณรมาก ถ้าออกบิณฑบาตอีกวัดหนึ่งก็ทำให้วัดใกล้เคียงลำบากอยู่ หลวงพ่อเห็นเหตุอันนี้ และเพื่อจะอนุเคราะห์พระสงฆ์สามเณรเหล่านี้ จึงได้ ตั้งโรงครัวเลี้ยงพระสงฆ์สามเณร ตั้งแต่มาอยู่วัดปากน้ำ ตลอดระยะเวลาของหลวงพ่อ 45 ปี แห่งวัดปากน้ำก็ได้ตั้งโรงครัวเลี้ยงพระ ตลอดมา
สาเหตุที่มาอยู่วัดปากน้ำนั้น มีความตั้งใจจริงๆมีความรู้สึกในขณะนั้นว่าวัดปากน้ำนะมีสิ่งที่ต้องการสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ มีการศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลีดี และประการที่สองก็คือ มีอาหารสัปปายะ คือหมายความว่า มีอาหารอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าการศึกษาเล่าเรียนนั้นถ้าหากว่าไปมัวกังวลเรื่องอาหารเรื่อง บิณฑบาตเรื่องอะไรต่างๆก็คงจะทำให้เป็นกังวลได้ เพราะฉะนั้น จึงเลือกว่าวัดปากน้ำนี้ เมื่อมีอาหารสมบูรณ์และก็มีวิชาความรู้สอน บาลีตามที่ต้องการด้วยก็เลยมุ่งหน้ามาอยู่ที่วัดปากน้ำ
หลวงพ่อวัดปากน้ำได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจให้กับการค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกายมาโดยตลอด ไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว และที่สุดท่านก็ล้มป่วยและมรณภาพไป ด้วยอาการอันสงบอย่างสมภูมิของนักปฏิบัติ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2502 สิริรวมอายุได้ 75 ปี มีพรรษา 53 พรรษา
ปู่ก็บอกว่า ถ้าหลวงพี่เป็นอะไรไปแล้วก็ ใครจะแทนท่านได้ แล้วก็ปู่ผงก็ว่า เมื่อก่อนนี้ท่านเคยบ่นนะ บ่นเรื่องว่า ถ้าท่านเป็นอะไรไปแล้วก็ท่านเป็นห่วงแต่วิชาธรรมกายเพราะว่า วิชาธรรมกายเนี่ย ท่านบอกว่าท่านทุ่มเท ค้นคว้ามาด้วยชีวิต ถ้าหากว่าท่านเป็นอะไรไปแล้วก็ท่านกลัวจะไม่มีคนสืบทอดแต่ว่าตอนนี้ ท่านบอกว่าท่านไม่ห่วงแล้วเพราะคนจะแทนท่านน่ามีอยู่แล้ว ปู่ก็เลยถามว่าใคร ล่ะ เกิดแล้วยังปู่คงก็บอกว่าเห็นท่านบอกว่าเกิดแล้วนะทางสิงห์บุรีนี่แหละ
ว่าเมื่อเห็นรูปของท่าน ซึ่งหล่อด้วยทองคำขนาดใหญ่อย่างนี้ก็จะต้องถามตัวเองว่าท่านผู้นี้ ทรงคุณธรรมมากมายมหาศาลเพียงไหน จึงได้มีลูกศิษย์ลูกหา สละทรัพย์สินเงินทองแรงกายแรงใจมาหล่อรูปของท่านใหญ่ถึงปานนี้ และตรงนี้นี่เอง ก็จะทำให้เขาได้ค้นคว้าประวัติของหลวงพ่อค้นคว้าวิธีการปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อได้มาขยายความเอาไว้ให้ แล้วจากนั้น การปฏิบัติธรรมการเจริญภาวนาเพื่อเข้าถึงธรรม ก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไม่ขาดสายในโลกนี้
รูปหล่อของหลวงพ่อวัดปากน้ำที่สร้างขึ้นมาจากความศรัทธาเลื่อมใสของมหาชนองค์นี้ จะนำไปประดิษฐานณสถานที่อันทรงเกียรติงดงาม เหมาะสมกับการเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรม และเรียนรู้วิธีการเข้าถึงธรรมะภายในอันประเสริฐสมบูรณ์ที่หลวงพ่อวัดปากน้ำได้ค้นพบ และจะเป็นอนุสาวรีย์ที่ประกาศเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่ของวิชาธรรมกายตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นเวลาอีกนานเท่าไหร่ในวันข้างหน้า ผู้คนทั้งหลายในสากลโลกจะได้รู้จักว่า พระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านนี้เป็นยอดกัลยาณมิตรผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ปิดนรกเปิดสวรรค์เปิดนิพพานให้แก่ชาวโลกทั้งหลาย เพราะว่าท่านคือ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายของพระพุทธองค์